ถามเริ่มจากคำถามที่เรามาคราวที่แล้วเราจะให้พ่อครูพูดอีกรอบนึง แล้วทีนี้ให้เขานะไปดูเอาเองว่าเขาอยากให้พ่อครูไปพูด interview ตรงส่วนไหนวิวไหนหรือว่าจะอะไรอย่างนี้ให้เขาไปตัดสินเอาเองแต่ว่าตอนนี้เราทำเป็นวิดีโอสั้นๆแป๊บนึง <laughs> พ่อครูเริ่มรู้จักกัญชาเมื่อไหร่คะ
ถามว่ารู้จักกัญชาเมื่อไหร่นี่ มันก็รู้จักบ้านใต้มาตั้งแต่เกิดเพราะเกิดอยู่นี่
ค่ะ
และอยู่ใกล้บ้านใต้ รู้จักมาแต่ว่า รู้จักจริงๆตอนไปเป็นครูอยู่บ้านใต้ ปี 2512
แล้วหลังจากที่รู้แล้ว ที่พ่อครูเริ่มเป็นคนบุกเบิกเพื่อให้มีการ บรรจุวิชาให้ กัญชามีเด็กนักเรียนเข้ามาเรียนรู้เนี่ยค่ะ
ตอนนั้นนี่
ไม่ได้
ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยเพราะเราเป็นครูนี่
ต่อต้าน
เราเป็นครูนี่
มันเป็นข้าราชการ
เรา มันเป็นข้าราชการ เพราะมันมีคำคำหนึ่งกัญชายาเสพติดเป็นภัยชีวิตเป็นพิษต่อสังคมเราก็ปลูกฝังเด็กในฐานะที่เราเป็นครู
ค่ะ
แต่ตอนที่ว่าจะให้เป็นหลักสูตรสอนเด็กนี่ ตอนเมื่อ เขาพูดถึงนโยบายกัญชา เพราะตัวเองนี่ จบทางด้านชีววิทยามาจบทางด้านพืชมาเข้าใจว่ากัญชามันเป็นแค่พืชตัวเดียวแต่ พอมันถูกกฎหมายมาครอบว่าเออนี่เป็นยาเสพติดมันก็เลยเป็นยาเสพติดมาแต่พอเขาจะแก้กฎหมายอะไรเนี่ย เรารู้สึกว่าเอ้า มันเป็นภูมิปัญญาโบราณที่ ลุงก้อนชาวบ้านใต้ เขาปลูกฝังมายาวนาน ตอนแรกเขาไม่ต้องการจะเป็นไอเอาไปสูบด้วยซ้ำไปเขาต้องการเป็น
ปลูกเพื่อทำยา
ปรุ งยาปลูกเป็นทำยา แต่ด้วย
คนเอาไปสูบเยอะก็เลยกลายเป็นว่าติด
หนึ่งคนบ้านใต้ไม่ได้สูบนะ มีแค่ติดแค่สองคนเองที่รู้จัก แต่เริ่มจาก
มี
คนรอบนอก
คนที่เป็น GI ที่มา ที่อยู่นครพนมนี่
ฝรั่ง
ฝรั่งนี่เข้ามา
กันแคมป์กันฝรั่ง
ช่วงปี 12 13 14 15 16นี่ เยอะเลยแหละ
และฝรั่งฝรั่งมาซื้อ
พอ เขาเลิกมาจากนู่น พูดง่ายว่าเขาพักจากทิ้งระเบิดมาจากเวียดนามเขาก็มาเข้ามา
เข้ามาแล้วเขาก็เอาไปสูบ
สูบที่นี่ด้วยเอาไปด้วย
เอากลับไปอเมริกาด้วย
ไปด้วย
ตอนนั้นนี่เอาไปด้วยเราไม่รู้แต่ว่าเกิดธุรกิจ
เป็น ซื้อขายกัน ทำเงินมหาศาลเลย
ธุรกิจ เกิดคนที่
ลักลอบซื้อ
พ่อค้าแถวนี้ก็ โอ้มีการซื้อการขายเพราะพ่อค้าอยู่อุดรก็มีอยู่สกลก็มีที่เป็นพ่อค้าคนบ้านใต้ไปอยู่อุดรไปอยู่ที่อื่นก็ เป็นพ่อค้ากลับ
กลับมา
ตอนมี
มา
กลับมาซื้อ
รวบรวมรวบรวมรวบรวม
สนามบิน
รวบรวมบางทีพ่อค้าไทยนอกมาก็เขาก็มี
ตอนมันมีสนามบินไป
สื่อสารติดต่อกันน่ะ
นอก
ติดต่อกันก็ บางทีอ่ะ หิ้วกระเป๋าเงินมาเพื่อจะซื้อก็ถูก คนกลางไปดัก ที่สกล
พ่อค้าคนกลาง
โดนจับ
เพราะชาวบ้านเขานี่แหละ
อ่า
ที่เขาเป็นพ่อค้า
เขารู้เนาะ
เขารู้เขา รู้
เขามีขาเขาก็มีประจำ
เขามี เครือข่ายเขา
ค่ะ
ตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วตั้งแต่สมัย
อันนี้ ช่วงก่อนหน้าที่พูดนี่แต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยช่วงหลังๆนี่
ค่ะก่อนหน้านั้น
ขายเคยดีเขาขาย
ช่วงหลังๆนี่ บ้านใต้ยังติดคำว่ากลัวอยู่ พอไปส่งเสริมให้ปลูก พอไปบอกเรื่องปลูก บ้านใต้บอก ถูกกฎหมายหรือยัง ถูกกฎหมายหรือยัง นี่เขาเข็ดมากเลยเพราะอะไร
จับเขา
เพราะว่าเหมือนมีคนโดนจับ
ไม่ใช่โดนจับ เมื่อก่อนบ้านใต้เนี่ย เก็บเป็นส่วย
อ๋อ ใช่เขาบอกว่า
หลังคาละ 20,000 บาท
เพราะว่ามันจะมีตำรวจที่เข้ามา
สวยนี่ส่งตามส่งไปตามพื้นที่แต่ว่าไปถึงไหนไม่รู้
ดูแล
แต่ คนที่ให้ปราบก็คือ อเมริกา
อเมริกา
ส่งเครื่องบินมาเลยปราบ เครื่องบินมาบินแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงส่งภาคพื้นดินเข้าไป ไม่ใช่ตำรวจท้องที่นะ
เพราะว่า
มันถึงสร้างความโกรธเคืองให้ชาวบ้านเขา
ค่ะ
นี่แหละคือ ที่ชาวบ้านเขาเข็ด
เขาก็เลยเหมือนเขาหายไปพักหนึ่งเพราะว่า
หายสิหายตลอดเลย
มันเราเข้าไปถามเขาแล้วเขาบอกว่าพอมันเหมือนตำรวจมาเยอะๆอะ เขาไม่ได้ติดคุกแต่คือเขาหยุดไปเลย
หยุด
หยุดไปเลยแล้วเขาก็เหมือนออกจากพื้นที่ไปทำอาชีพอื่น
มันถึงเกิด การเคลื่อนไหวของกัญชาไปอยู่
เอาไปขายที่อื่นเอาไปปลูกที่อื่น
บ้านตำบลหนองบัวหนองผักตบแล้วก็อยู่นาคำนู่นนาคำนู่น
ดงหลวงนู่นอยู่ดงหลวงขาย
เครือข่ายของบ้านใต้กับนาคำในเครือข่ายใหญ่มาก
ค่ะ ก็เลยทำ ก็ยังติดต่อ ยังปลูก
ยังมีพ่อค้าเจ้า
เลิกจากตรงนี้แต่ไปปลูกตรงนู้น
ใช่ ตรงนั้นก็รบกวนก็ไต่ขึ้นไปเลยทีนี้หนีไปเรื่อยหนีขึ้นตามลำน้ำสงคราม
ยกไปอยู่ที่อื่น
ลำน้ำสงครามจนถึงโน่นแหละภูพาน ขึ้นไปเรื่อย
เพราะว่าโดนรบกวนโดน
ใช่ โดนรบกวน
เพราะว่าถ้า เขาฮอมาเจอคือเขาลงมาตัด
เขาไม่อยากจำเลยเวลาถามเรื่องนี้เขาจะไม่ยอมพูดเลยคือ เมื่อช่วง ประมาณปี18 17ตอน18จำไม่ได้แล้วว่า
ค่ะ
ตำรวจเข้าไปกับชาวบ้านใต้นี่ เหมือนแสดงหนังเหมือนในหนังเลยชาวบ้านใต้นี่ เอาปืน ล่าตำรวจตำรวจก็ ทั้งระเบิดทั้งอะไรจนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตาย เรื่องนี้นี่ถ้าถามเรื่องนี้เขาจะปิดบังไว้เพราะว่า มันฝังลึกในจิตใจเขา
เขาก็รับไม่ได้
เขารับไม่ได้เพราะอะไร มันเหมือนเขาเดือดร้อนแสนสาหัสเขาจึงเข็ดไง
ค่ะ
พอส่วนเรื่องปลูกกัญชาก็ อุ้ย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  กลัว
เขาก็เลยหยุด
หยุด ฉันพอชวนออกตอนปี64 63 64ที่มีนโยบาย
เขาก็เริ่ม
เริ่มแสดงออก เริ่มแสดงออกแต่ ก็ยังไม่เปิดเผย
ค่ะ เพราะว่าเหมือนเวลาเราไปเจอคนข้างนอกมันจะมีเหมือน เขาเรียกพรรคเขียว พรรคเขียวนี่เป็นคนที่ชอบสูบกัญชานี่แหละชอบใช้กัญชาแต่ทีนี้นะเขาอะ ไปช่วยนักการเมืองเพื่อให้ได้กฎหมายตัวนี้มาไปต่อสู้ เขาเล่าให้ฟังค่ะไปต่อสู้เพื่อให้ได้กฎหมายแล้วก็เลยเวลาพอได้มาจริงๆก็คือเป็นเสรีกัญชานะคะ
ซึ่งณวันนี้นี่ ก็พยากรณ์ไม่ได้หรอกอนาคตมันจะเป็นยังไงแต่ณวันนี้มันเหมือนเป็นช่องว่างเป็นโอกาสของเขาก็เลยบอกรีบปลูกซะ
ที่ปลูก
รีบทำปลูกทำเงินแต่ว่าคุณภาพยังไม่มั่นใจเพราะส่วนใหญ่มันเป็นคนรุ่นหลังแหละ
ค่ะ
คนรุ่นเก่ารุ่นครูนี่รุ่นพ่อครู ก็หมดแรงแล้วไปบอกก็รุ่นน้องๆรุ่นลูกๆก็
เขาก็ ไม่ได้ทำ
ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ไม่ได้ทำเหมือนรุ่นแรก
ใช่
มันก็จะขาดช่วงไป
โอ้ยมันหายไปเลยแหละ
ไม่มี ต้นฉบับหาย
หาย
มันไปไม่ได้แล้วแก่
งั้นที่คนที่จะเขียนเรื่องนี้นี่ น้อยคนละ
มี
เพื่อนเรานี่สัมผัสจะเขียนไปปลูกก็ปลูก ปีที่หนึ่งปลูกข้างบ้านปีที่สองก็ปลูก ที่ข้างบ้านหลังบ้าน
ค่ะ
ปีที่สาม ตำรวจมารบกวนอีกโอ้ ครู รวยจากกัญชาจนได้รถยนต์เนาะ ที่ไหนได้ยืมเงินจากพ่อตามาพ่อตาให้เงินมา20,000ไปดาวน์รถมาสด้าเล็ก ตำรวจหัวหน้าสถานีโอ้อาจารย์รวยเนาะ ได้รถได้ออกรถ ก็เลยรุ่นสุดท้ายนี่บอก พันลงแต่เจ้าสิเบิ่งก็เบิ่งรถว่ะเพราะว่าเราเป็นครู
ค่ะ
โรงเรียนบ้านใต้ รองผู้กำกับ ผู้กำกับสกลนครนั่งฮอมาก็ พาตำรวจขึ้นไปค้นโรงเรียน
ก็เลยต้องหยุด
ไม่ใช่หยุด
เขาไม่หยุดหรอกเขาก็ทำเขารีทำเออเราหยุด
เราเนี่ยหยุดแล้วเพราะในโรงเรียนนี่เราบอกว่าพันโรงบอกว่าขออย่าให้มีกัญชาใน ขึ้นโรงเรียนเป็นขาด เพราะเราไปเห็นนี่เพราะปิดวันเสาร์อาทิตย์หรือไม่ก็ปิดเทอมนี่ไปเห็นในห้องน้ำเอ้า เราไปใช้ห้องน้ำเต็มเลยกัญชาเขาใส่ อย่าลืมว่าธุรกิจของเขานี่ เขาอัดแท่ง สามารถเรานอนอยู่บ้านพระครูเราได้ยินเลยคืนนี้เขาเอากัญชาลงไปแช่น้ำ คืนวันใหม่เขาก็เอากัญชาออกไป มีแบบนี้บ่อยครั้งแต่เราก็ไม่ลงมาเพราะ
มันอันตราย
เราก็
มัน
กลัวไม่ปลอดภัย
ปี2518เหรอ ปีอะไรที่
เยอะแต่ว่าเรา